โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่ยังจะรักหนูไหม ยังจะรักหนูไหมจ๊ะ หนูก็อยากรู้แค่นั้น ฉันไม่ดีไม่ดีรู้ว่าตอนนี้เธอไปรักใคร เห็นใจกันบ้างได้ไหมเรียบร้อย พี่จงมาเนี่ย ฮัลโหล พี่
ว่าไงน้องเกล
โอ้โห อยู่ที่ไหนก็เจอ พี่จง
ทำไมหรอ
พี่เลิฟ
ว่ายังไง
พี่อยู่ ไม่มีใครอยู่เลยหรอ มีหนูยังอยู่ปะ
ไม่อยู่เลยแล้วแล้วลูกไม่มาหรอ
พี่จง
อุ้ย โอเคโอเค
พี่จง
โอเค
อย่าพูดเสียงดัง
โอเคโอเค
ไม่เอา
โอเคโอเค ลืมลืม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะคะ เจอกันค่ะพี่จ
โอเค ไว้เจอกันนะ
ง อุ้ย พี่จงไหนอะวันคริสต์มาสของขวัญ
น้องเกดได้อะไรล่ะ
หนูรอได้ อยากได้
อ่าเลขอะไรเลขอะไร
หนูกระเป๋า สองศูนย์หกศูนย์อุ้ย พี่เก็บจะอยู่ไหม อะไรอ่ะเนี่ย
มันเป็นตะกร้าวิเศษ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้เออ เอาไว้
อืม
ใส่ของขวัญ
ไม่รู้
เอาใครไม่อยู่อ่ะ
พี่กาวก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่สักคน หนูคงมาทำมิ่งไม่ดีแล้วสินะ เขาอาจจะไปซ้อมหรือเขาอาจจะไม่อยู่ในวันที่หนูมา
อันนี้เอาไว้ขุดนะ
ขุดอะไรขุดหินปูนเหรอ
ของของทองมันขายได้ตั้งหลายแสนนะ
เอาให้หนูขุดหินปูนหรือไงอะ
ขายได้สองแสน ใช่ขุดบ้างนะ
อุ้ยไปใส่ชุดคริสต์มาสดีกว่า
เกลอย่าลืมถ่ายกิจกรรมนะ
พี่หนู กิจกรรมอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ถ่ายรูปถ่ายลองไปดูที่เพจ What City สิถ่ายรูปถ่ายรูปลงเฟซอ่ะแล้วมันจะสุ่มได้กิจกรรมได้ของ
ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปหนูอะนะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูปตัวเองถ่ายรูปอะไรก็ได้
ถ่ายรูปพี่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ วิรถอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวๆติด
รถอะไรอ่ะพี่จงดูดิ
มันเป็นรถเช่า
อ๋อ
ใช่มันมันมันขับบนน้ำได้ด้วยนะ
พี่อยากขับขอขับได้ไหมพี่มีไหม
เนี่ยมามานี่มานี่ อันนี้ไม่ใช่รถพี่
ว้า อยากขับ อยากขับอยากขับ
ขอขอยืมมาด้วยนะครับพี่สาว
ว้า
มันมันมันกางร่มได้ด้วยนะน้องเกล
ไหนอ่ะ กางร่มยังไงอ่ะ
ถ้ามันเหินอ่ะเหินแล้วกด
ไหน
spacebar เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูดิ พี่เหินดิ ไหนอ่ะวิอย่างเฟี้ยวอ่ะ โคตรโก้โคตรเท่
เห็นปะ ลองไหมลองไหม
ไหนมันสลับเบาะไงนะ
ขอคุขอไข่
ขอขวบ โอ้ยกดที่ซ้ายใช่ไหมกลางร่ม
กด spacebar
อืม โอเค วิวิ
เนี่ยมันซื้อตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ้า ว้าโคตรเฟี้ยว
เยอะจริง
พี่จงไปไหนปะเนี่ย
อืมไม่ได้ไปไหนก็พี่จะยืมนะเอา
ไปส่งไหนกันเนี่ย
ไปไหนอะ
หนูจะไป แลนน้ำตาล เผื่อเพื่อนเขาอยู่หนูจะฝากบอกเขา
ใครยาหนุ่มเหรอ
ใช่
ตาบอกอ้าวแล้วพอสล่ะ
ฮะ จูจูสิ
อ๋อโอเค แต่พอสก็เป็นเพื่อนเป็นน้องพี่อะเนาะ
แล้วทำไม อย่าพูด
นายพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เด็กขาด
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ทำตัวดีนะ
ไม่มีใครอยู่จะโดนดูดู พี่ใครอ่ะนี่คนปะ
มันจะรีแล้วเกลเข้ามาทำไมตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่
อ๋อ คน
ไม่ใช่คน
พี่คะพี่ พี่
ลองเรียกสิ
พี่คะพี่
เงียเขาตอบไปเนี่ย
พี่
ไม่ได้ยินเสียงเขาเหรอ
ไม่ได้ยิน ดีหูแบบ เออ เขามีบ้านนี่ว่ะ อุ้ยมันขึ้นมาอะไรอยู่เนี่ย
เอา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 
พี่จงช่วยหน่อยพี่จง
น้องเกลไม่ใช่รถเรานะเราต้องเอาไปคืนเขานะรถอะ
พี่ พี่จงช่วยด้วยเดี๋ยวทำไม่เป็นเดี๋ยวขับไม่ไป
มันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ
พี่จง
พี่ว่านะ ยอมซะเถอะ
ไม่เอาเดี๋ยวอยากขับคันนี้มันต้องออก มันต้องออกได้ เออไม่ออกก็ได้แม่ง โอ้เราออกไงเนี่ยหนูเนี่ย พี่ตรงหนูออกไม่ได้ พี่ตรง
โอ้ยมันออกได้ไหมเนี่ย
พี่ตรงเดียวอะออกจากตรงนี้ไม่ได้ช่วยหน่อยบอกนายกเร็ว
อ๋อ เดี๋ยวพี่อุ้มเอา
ออกไม่ แล้วพี่ออกได้เหรอ พี่ออกได้ไหม
พี่ออกไม่ได้ อ่ะ เอ้า
หนูออกไม่ได้ พี่จง พี่จง เดี๋ยวหนูยิงให้ เผื่อพี่จะกิ้งออก
เออว่ะเออว่ะ
กิ้งออกปะ
เฮ้ยเหมือนจะกิ้งนะ กิ้งไหมเนี่ย เหมือนจะไม่อ่ะแล้วมาติดเข้ามาข้างในอีก
แล้วทำไงเนี่ยออกจากกรงไงเนี่ย ชิบหายแล
โอ้คนก็ไม่อ้ยู่
ว น้องโค้ชนายกช่วยด้วยแล้วปะ มันต้องไปที่ทำการนายกแล้วหนูจะไปยังไง
เนี่ยเนี่ย พี่ได้ละพี่ได้ละ
ไหน พี่ดุ้มเดียวด้วยอุ้ยเย้ ขอมูค่ะแล้วรถอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เบิกเอาก็ได้ เนี่ยน้องเกลซื้อรถไหมมันเป็นมันเป็นระบบเช่านะรถอ่ะ
อุ้ย อ๋อกูออกไม่ออกนึกว่าออกไม่ได้ อ๋อมันเช่าตรงนี้
มันเลือกได้วันหนึ่งสามวันห้าวันอ่ะ
พี่ขอหมื่นหนึ่งพี่ต้องขอหมื่นหนึ่ง
เลข
เลขอ๋อ หกสองหกสองศูนย์หกศูนย์ ขอบคุณค่ะ ไหนอ่ะ เอาหนูเช่าไปแล้วแล้วทำไงต่อ
เบิกเลย
คันไหนอ่ะ อ๋อ
สโนว์อะไรทั้งอย่างอ่ะ ไปไหนอ่ะ
หนูจะไป ไปบ้านพี่ก้า
นี่ซ้ายซ้ายนี่ซ้ายนี่
อะไรอ่ะซ้ายนี้ทำไมอ่ะ
เนี่ยซ้ายซ้ายเลี้ยวเลี้ยวไปซ้ายเมื่อกี้
ไปทำไมอ่ะ
นั่นน่ะซ้ายนั้นอ่ะ เราไปก่อนไปก่อน
ไม่เอาหนูจะไปบ้านพี่ก้า
โอ้ มันมีตึกให้เหินอ่ะ
เดี๋ยวหนูค่อยเหินหนูจะไปหาพี่ก้าก่อน
ไม่แล้วพี่จะกลับยังไงเนี่ย
พี่ก็ค่อยกลับเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่ง หนูจะไป หาพี่ก้า
ก้านี่คือหนุ่มเราอีกคนนึงใช่ไหม ชัวร์เลย ก้าเซนจู
พี่ก้า
อืม
พี่รู้จักพี่ก้าด้วยเหรอ
ไม่รู้จักก็เราพูดชื่อเมื่อกี้
พี่ก้า
เขาอยู่เหรอ
ไม่รู้
เอาแล้วมาทำไมอ่ะ
โอ้ยบอกมากูอยากมาเจอเผื่อพี่ต้าเหมออยู่ข้างในบ้านไปดูข้างหลังบ้านด้วยที่ริมระเบียงทะเล ที่ริมระเบียงทะเล ใช่ นี่แหละ พี่ต้าชอบเหม่อตรงนี้
อืม
แล้วมันลงน้ำได้จริงเหรอเฮ้ย อ้า
เห็นไหม
ไม่มีแบบว่าไม่อยู่แล้วเขามีซ้อมหรือเปล่าวันนี้
เขาอาจจะพาสาวไปเที่ยวมันคริสต์มาสอยู่ก็ได้นะ
ไม่จริงหรอก
ขนาดเกลยังมีสองคนเลยถูกไหมล่ะ
แล้วทำไม
เอาแต่น้องเกลก็เคยบอกพี่หลายใจนี่ เนาะ
ไม่เคยค่ะหนู
อ๋อไม่เคย
หนูเรียกพี่ตรงพี่เลิฟตลอด
โอเค เด็กดี
ไม่เคยว่าพี่ตรงเลยนะคะ
อืม แต่ก็เราคุยกันได้เนอะหลังจากนี้
ถูก พี่ลอยไปแล้วอ้าวสวย สวยจัง ว้าวสวยอ่ะ สวยเกินสวยมากสวยจังเลยพี่ก้าเอ้ย พี่ก้า
กล้าไหนอีกอะ ไว้ให้พี่ก้ามาเที่ยวพาเที่ยวแล้วกันนะเกลเนาะ
พี่จอดก่อนหนูจะถ่ายรูปให้พี่ก้า
อืม อ่ะ
สวยมาก
เคยเคย